ครับ โดน ครับ ไซส์พอได้เลยครับ กับกระปอมเอ แป๊บนึงนะครับโอ้ เดี๋ยวนะครับผมขอนี้ เชื่อที่จะได้โชว์ เห็นจะชัดเจนครับ ครับ เรียบร้อย ครับนี่นะครับกระปอม A หลุดออกมาแบบนี้เลย ครับ ไซส์ พอได้ครับตัวเนี้ยไซส์สวยเลย อ่าก็คือตรงนี้สภาพหมายก็คือหมายคลองนะครับแล้วก็น้ำน้อยๆนะครับมีช่องให้พอให้เราได้ลากเหยื่อนะครับนิดนึง ก็ได้ผลเลยครับผมลองเอากระปอม A ลงลุยดูครับเพราะว่าตรงนี้มันมี ชะโดด้วยนะครับก็เลย safe safe หน่อยนิดนึง <laughs> โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับกระปอม A นะครับเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งนะครับ สุดยอดครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success.